สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ แฟนหงส์โล่งเจเคยันโกนาเต้ไม่ได้บาดเจ็บแฟนบอลลิเวอร์พูลได้ถอนหายใจโล่ง หลังเจอเก้นคล็อปออกมาชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ออกในเกมยูโรปาลีกว่าเป็นแผนที่วางเอาไว้ก่อนแล้ว หงส์แดงเพิ่งเสียโชแอลมาติดที่ผ่าตัดเข่าจนต้องพักยาวและในเกมกับปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มยูโรปาลีกที่ทีมบุกไปแพ้แซงชิวโลทางโกนาเต้ที่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงและถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งให้โจโกเมส ลงเล่นแทนทำให้เกิดความกังวลว่าจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรก็ตามทางคล็อปเผยหลังจบเกมว่าเรื่องการเปลี่ยนนั้นเป็นแผนที่วางกันไว้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วไม่ได้เกี่ยวเรื่องบาดเจ็บแต่อย่างใด เราแต่ต้องการอยากแบ่งปันความเข้มข้นนี้คล็อปกล่าว ผมอยากให้โจโกเมส ลงเล่นเต็ม 90 นาทีหรือให้อีบูเล่นเต็ม 90 นาที หรือเปล่าถ้ามีโอกาสผมตัดสินใจ ให้เล่นกันคนละ 45 นาทีเช่นเดียวกับผู้เล่นกองกลางการเปลี่ยนตัวนี้เป็นแผนที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนเกมแล้วโดยไม่เกี่ยวกับเรื่องของผลการแข่งขัน เห็นได้ชัดว่าจะเร็ว สามารถทำหน้าที่ได้ดังนั้นเขาได้อยู่เต็มเกม คาร่ายันหงต้องทุ่มกลางรับเพื่อลุ้นแชมป์เจมี่คาราเกอร์กูรูดังเชื่อว่าลิเวอร์พูลต้องเสริมตำแหน่งกองกลางเกมรับอีกคนถึงมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวทีมของเยอร์เก้นคล็อปรั้งอตำแหน่งจ่าฝูงในตอนนี้แม้เพิ่งยกเครื่องแดนกลางใหม่ทั้งหมดตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา หงแดงพลาดเป้าหมายหลากหลายรายก่อนมาลงเอยที่วาตารุเอนโดซึ่งที่ผ่านมาคล็อปเลือกใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เป็นกลางต่ำมากกว่าคาราเกอร์เผยว่า ลิเวอร์พูลคือจ่าฝูงแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นไปได้อย่างไรตารางคะแนน น้องบอกสิ่งหนึ่งแต่สายตาของผมบอกอีกอย่างหนึ่งความสมดุลภายในทีมยังไม่ค่อยถูกต้องนัก มันจินตนาการได้ยากนะที่จะไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับที่พร้อมใช้งาน แม้มีการพูดถึงเรื่องลิเวอร์พูล 2.0 กันอย่างมาก แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาชนะเกมเพราะหลักฐานในทีมของคล็อปที่วางเอาไว้หนแรกสำหรับผมแล้วนี่คือหัวใจสำคัญและยังคงเป็นลิเวอร์พูล 1.0 เวอร์กิลฟานไดค์อลิสันเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์และโมฮัมเหม็ดซาลาห์กระดูกสันหลังในการคว้าแชมป์ปี 2020 กำลังทำงานได้เยี่ยมมากมีสัญญาณที่ดีจากการเซ็นสัญญาในช่วงหลังอย่างโดมินิกโซบอสไลท์และคนที่เพิ่งย้ายมา 18 เดือนหลังอย่างโคดี้กักโปและดาวินนูเยสแต่พวกเขายังไม่ได้แสดงออกว่าสามารถทำผลงานได้ทุกสัปดาห์เหมือนอย่างซาดิโอมาเน่และโรแบร์โต ฟิมิโนในช่วงพีคมีการพูดถึงแผงมิดฟิลด์ใหม่ ที่ยังไม่ครบองค์ประกอบ 3 คนอย่างโซบอสไล แม็กอลิสเตอร์ และไรอันกราเฟนแบ็กน่าประทับใจในบางเวลาแต่ไม่ได้ทำต่อเนื่องนัดต่อนัด สำหรับลิเวอร์พูลแล้ว การที่จะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ก็เสริม เพื่อยกระดับ จากการมีอนาคตในบางช่วงมาเป็นโดดเด่นอย่างสม่ำเสมอ การตัดสินใจในเดือนมกราคมนี้อาจเพ่งไปที่เบอร์ 6 ระดับท็อป หากมีใครสักคนทำไม ถึงจะไม่ลุยเข้าใส่มากกว่าที่จะรอนะ บิ๊กซาอุรับ บังโม สุดแฮปปี้กับหงไมเคิลเอเมนาโลผอ.ฟุตบอลของซาอุดิโปรลีกยอมรับว่าคงไม่สามารถดึงโมฮัมเหม็ดซาลาปีกยาแก้ปวดของลิเวอร์พูลมาค้าแข้งในช่วงปีใหม่นี้ บังโม ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับอัลอิติฮัดตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังมีข้อเสนอถึง 150 ล้านปอนด์แต่สุดท้ายการย้ายสังกัดไม่เกิดขึ้นกัปตันทีมชาติอียิปต์ทำผลงานสุดยอดให้ หงส์แดง ในฤดูกาลนี้แต่ยังมีเครื่องห่ม ให้คำถามว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปในซีซั่นหน้าหรือเปล่า เอเมลาโนเผยว่าโมซาลาก็เหมือนเมสซี่ เบนเซม่า โรนัลโดและคนอื่นอย่างเดิมรอยนักเตะเหล่านี้หากเมื่อไหร่ที่พวกเขาพร้อมเราก็หวังที่จะรับฟัง แต่เราเข้าใจว่าโมมีความสุขกับที่ที่เขาอยู่ในปัจจุบันและกลายเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรที่สวยงามอย่างลิเวอร์พูล เราเคารพเรื่องนี้อย่างยิ่งเราไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายด้วยการกดดันอะไรใส่เขา แต่หากมีความสนใจที่จะทำบางอย่างโมซาลาคือนักเตะที่คุณอยากได้มาร่วมลีกไม่ว่าลีกไหนเราเคารพลิเวอร์พูล และสถานการณ์นี้เราจะไม่เริ่มต้นทำอะไรก่อน มันต้องมีความสนใจจากทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วม นี่คือเรื่องส่วนบุคคลมากๆ เพราะนี่คือนักเตะที่ผมดึงมาให้เชลซี ผมชอบมาก ผมจะไม่พูดอะไรหรอกนะหากโมซาลาพร้อมและสนใจที่ย้ายมาแล้วทุกอย่างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ผมก็คงยินดีมาก เบนโดกปีกดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ประเมินว่าตัวเขาเองนั้นเติบโตขึ้นมากนับตั้งแต่ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลครั้งแรก เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว พร้อมองค์พูดถึงการช่วยเหลือจากโมฮัมเหม็ดซาลาแข้งรุ่นพี่ที่เขาหวังเจริญรอยตามตอนนี้นักเตะวัย 18 ปีลงเล่นให้กับทีมของเจอร์เก้นคล็อปมาแล้ว 10 นัด โดยเกมล่าสุดคือเกม ในยูโรปาลีกเมื่อคืนเมื่อให้เขาวิเคราะห์ถึงการเป็นนักเตะที่เขาเป็นในตอนนี้เทียบกับคนที่เคยประเดิมสนามในเกมพบกับดาร์บี้เคาน์ตีในเดือนพฤศจิกายน 2021 นักเตะสกอตกล่าวกับเว็บไซต์ทางการ สโมสร ทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อคุณอยู่ในทีมและตอนที่คุณทำได้ดีความมั่นใจของคุณเติบโตขึ้น ในฐานะนักเตะและบุคคลธรรมดา เป็นนักเตะอย่างที่ผมเคยพูด ในการให้สัมภาษณ์ ช่วงพรีซีซั่นมันรู้สึกทั้งกลางวันและกลางคืน นั่นก็แต่ที่ผมเป็นเวลานี้ของปีที่แล้ว ไม่ใกล้เคียงเลยกับที่ผมเป็นในตอนนี้แต่นั่นไม่แปลว่า ผมจะหยุด ในตอนนี้ผมอยากจะเดินหน้าต่อไป และหวังว่า ผมจะพูดเหมือนกันในปีหน้า ผมสนุกสนานกับการได้อยู่ในทีมหากพูดตามตรงผมคิดว่าจะใครก็ตามในวัยของผมโชคดีมากที่ได้อยู่ในทีมผมแค่พยายามมองหาเวลาที่ผมสามารถลงเล่น 3-4 ปีก่อนผมไม่สามารถจินตนาการได้ถึงการได้อยู่ที่นี่เข้าใกล้ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้เมื่อคุณอยู่ในช่วงนี้ไม่มีปัญหาเลยและคุณก็แค่เล่นฟุตบอลสนุกสนานกับการเป็นตัวของตัวเองหลังจากนั้นเมื่อคุณถอยมาหนึ่งก้าวคุณตระหนักว่า ผมกำลังเล่นอยู่ในระดับสูงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้มันคือความฝันที่กลายเป็นความจริงสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่งโดกได้ประเดิมตัวจริงนัดแรก ให้กับหงส์แดงในกเมกที่ไปเยือนลากลิ้นในเดือนกันยายนที่จบลงด้วยชัยชนะนอกบ้าน 3-1 หลังจากสลัดความตื่นเต้นใดๆก่อนเกมตัวรุกรายนี้มองหาโอ อากาศที่เขาจะมีส่วนสำคัญในเกมการเป็นตัวจริงครั้งแรกของผมน่าจะแย่ที่สุด ในเรื่องของความตื่นเต้นเขาเล่าผมตื่นเต้นจริงๆสำหรับเรื่องนี้แต่จะเกมใดก็ตามที่ผมลงเล่นผมก็โอเคแต่การเป็นตัวจริง2นัดหลังจากนั้นผมตื่นเต้นมากกว่าสิ่งใดๆแต่การลงมาจากม้านั่งสำรองเรื่องสุดท้ายในหัวของคุณคือความตื่นเต้นคุณมุ่งมั่น ที่จะที่ลงไปและแสดงให้เห็นสิ่งที่คุณจะทำได้ผมคิดว่าผมทำได้ดีพอใช้ผมน่าจะทำได้ดีขึ้นในช่วงเวลานั้นในแง่ของผลงานการทำประตูหรือแอสซิสต์ชัดเจนว่าผมพลาดโอกาสไปครั้งหรือ2ครั้งน่าจะวางบอลได้ดีกว่านั้นในบางจุด แต่ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการทุกส่วนเป็นช่วยให้ผมทำได้ดีขึ้น ผมก็แค่พยายามจะสร้างผลงานให้ดีขึ้นเพราะว่าผมสามารถเข้าไปในพื้นที่ต่างๆซึ่งผมก็แค่ต้องเริ่มรวมชิ้นส่วนสุดท้ายเข้าด้วยการพัฒนาการที่โดดเด่นของโดกได้รับการช่วยเหลืออย่างมากจากกลุ่มนักเตะระดับโลกในแผนกเกมรุกของลิเวอร์พูลโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นหนึ่งในตัวอย่างมากมายที่โดดหวังจะเจริญรอยตามซึ่งนักเตะชาวอียิปต์ได้ให้คำแนะนำที่ประเมินค่าไม่ได้กับเขาอยู่เป็นประจำโมช่วยเหลือผมได้มากเป็นพิเศษ โดกกล่าวแต่พวกเขาทุกคนดีมากพวกเขาทุก คนให้ข้อมูลพวกเขาทุกคนมีสิ่งที่พวกเขาคิดและผมก็รับเอาทุกอย่างอีกครั้งกับโมเขาดีมากได้เรื่องนี้ไม่สำคัญว่าเกมจะเป็นยังไงเขามักจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมเขามักจะทำประตูได้เสมอไม่ว่าเขาจะเล่นไม่ได้ดีที่สุดหรือไม่ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดหรือไม่เขามักจะจบด้วยการทำประตูนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำแบบนั้นคุณอยากจะชนะทุกๆเกมและอยากจะทำให้ดีที่สุดทุกเกม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ